นะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเขาบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามัจฉาพึ่งวารีสกุณีพึ่งรุกขาราชาพึ่งราชนักปราชญ์พึ่งตำราพัญญาพึ่งสามีเนาะอีพ่ออีแม่เฮาผู้ที่เดินทางกำลังมาฮอดกำลังมาถึงหลังจากที่ได้เบิ่ง หนัง นะครับมหรสพครบงานแล้วมาทำบุญทำกุศลกันเด้อนะครับหยิบได้เลยไม้มงคลนะครับ คนละไม้เนี่ยคนละสองไม้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการค้ำชีวิตของเรานะครับให้มีอายุยืนนะครับ ขอให้พี่น้องหมู่เฮา จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ มีความเจริญรุ่งเรืองบางคนบางท่านก็หิวรางวัลกันพะรุงพะรังเนาะดีอกดีใจนะครับเห็นพี่น้องเฮาได้รางวัลบ่ว่าจะเป็นรางวัลอีหยังก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีคุณค่า นะครับล้วนแล้วแต่มีคุณค่า ขย้อนว่าพี่น้องเฮาได้มาร่วมบริจาคนะครับร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ความพออกพอใจของพี่ของน้องบ่เป็นการบังคับครับอีแม่อีแม่ป้าเขามาบ่ต้องยืนเลี้ยวเบื้องบนเด้อนะครับมาตีฆ้องให้ดังๆมารับใหม่มงคลมาทำบุญกับผ้าป่าลอยฟ้านะครับเพื่อเป็นการถวายแด่รุกขเทวดานะครับให้พี่น้องของเฮาได้มีโอกาสร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากันนะครับ ขอให้พี่น้องของเฮาทั้งคุณที่ได้ มาร่วมนะครับบูชากระทงนะครับแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาเล็กๆน้อยๆของเฮานะครับหาเงินบ่ทันได้แต่ได้มีโอกาสลอยกระทงคือกันนะครับเพราะว่าเปิดโอกาสนะครับเขาบอกว่าฟรีสไตล์นะครับให้ลูกหลานของเฮาได้มีส่วนร่วมในการทำบุญลอยกระทงครั้งนี้นะ